ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวทำบุญกันที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญและมีความเก่าแก่อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองกระแซง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
เที่ยงครึ่งนะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดมหาธาตุเพชรบุรีนะฮะก็เป็น จุดทำบุญนะฮะจุดแรกเดี๋ยวเรามาทำบุญกันที่วัดมหาธาตุกันก่อนหลังจากนั้นนะครับเราจะพาทุกคนไปกินข้าวเที่ยงกันนะจะพาไปเดินบริเวณของตลาดริมน้ำเพชรบุรี
จากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตกล่าวว่าวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใด มีผู้สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยทวารวดีสุโขทัย มีอายุประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปี เนื่องจากมีการขุดพบซากอิฐสมัยทวารวดีอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับยังมีผู้กล่าวว่าวัดมหาธาตุวรวิหารน่าจะเคยเป็นวัดที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน และอาจจะเป็นพระอารามหลวง ต่อมามีการชำรุดทรุดโทรมจนถึงสมัยรัชกาลที่หก จึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะนี่น่าจะเป็นพระวิหารนะครับ
สำหรับวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีนี้นะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดี ซึ่งภายในวัดจะมีสถานที่สำคัญหลายจุดให้เราได้เดินศึกษาไหว้สักการะและขอพรกันนะครับ ซึ่งบริเวณที่ผมพาทุกคนมาอยู่นี้นั่นคือพระวิหารหลวง โดยสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ภายในพระวิหารหลวงมีพระพุทธรูปที่สำคัญคือ พระพุทธรูปประธานทรงราชพร ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงามมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ภายในพระวิหารหลวงยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง แปด นิ้ว หัตถ์ซ้ายถือพัดที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อวัดมหาธาตุ และยังมีเสมาธรรมจักรสมัยธรวดี ให้เราได้สักการะขอพรกันอีกด้วย และที่ผนังของพระวิหารหลวงแห่งนี้ทุกด้านนะครับ ยังมีจิตรกรรมฝาผนัง ทั้งภาพชาดก และภาพเทพชุมนุมที่สวยงามให้เราได้ชมกันอีกด้วยนะครับ
ครับทุกคนพาทุกคนไปสักการะนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระวิหารของวัดมหาธาตุแล้วนะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมบริเวณจุดอื่นกันต่อ
และด้านข้างของพระวิหารหลวงนะครับ จะเป็นที่ตั้งของพระวิหารน้อย ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา โดยมีฐานอ่อนโค้งทรงสำเภา ประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อหลวงพ่ออู่ทอง ศิลปะแบบอู่ทอง ปางมารวิชัย บนฐานมีลายปูนปั้นและประดับกระจกสวยงามนะครับ
โอเคเดี๋ยวพาไปชมพระปรางนะฮะพระปรางของวัดมหาธาตุด้านหน้าของเราคือพระปรางวัดมหาธาตุ จังหวัดเพชรบุรีครับทุกคน พระปรางห้ายอด ของวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรีนะซึ่งเป็นพระอารามหลวง
สำหรับพระปรางห้ายอดของวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี เป็นสัญลักษณ์สูงตระหง่านในเขตพุทธาวาสนะครับ เราสามารถมองเห็นได้แต่ไกลทั้งสี่ทิศ วัดจากฐานถึงยอดนพสูตรได้ ห้าสิบห้า เมตร รอบฐานยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร มีอายุราวประมาณ หนึ่งพัน กว่าปีนะฮะ ภายในพระปรางบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและบริเวณรอบพระปรางมีระเบียงคดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ในระเบียงคดมีพุทธรูปจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม องค์ ประดิษฐานบนระเบียงพร้อมทั้งมีตัวแบบที่ฐานพระ ส่วนมากตั้งอยู่ใต้องค์พระพุทธรูปทรงเครื่องไว้สวยงาม พระพุทธรูปส่วนใหญ่เป็นศิลปะอยุธยาตอนปลายและเป็นผลงานของสกุลช่างเมืองเพชรซึ่งมีพุทธลักษณะงดงาม
ปางห้ายอดนะฮะของวัดมหาธาตุ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเราเพิ่งมากันเป็นครั้งแรกก็จะพาทุกคนนะอาจจะชมไม่ได้ครบทุกจุดนะครับก็เดี๋ยวจากนี้นะฮะ เราจะไปกันที่ตลาดริมน้ำไปหาของกินกันก่อนนะฮะอากาศตอนนี้นะครับสามสิบแปดองศา นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเมื่อกี้เราพาทุกคนไปชมพระปรางห้ายอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราพา มาชม ส่วนของรอยพระพุทธบาทจำลองนะ อายุกว่าร้อยปีอยู่บริเวณด้านหลังของ พระวิหารนะ ที่เขาบอกว่าตามรอยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนที่เราจะพาทุกคนไปไหว้สักการะนะฮะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณของพระอุโบสถนะครับของวัดมหาธาตุ พาทุกคนเข้าไปสักการะนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระอุโบสถนะครับ พาทุกคนไปทำบุญกันที่วัดมหาธาตุกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงจะพาทุกคนไปต่อกันที่ ตลาดริมน้ำนะฮะซึ่งเป็นตลาดริมน้ำเก่าเขาจะบอกว่าเป็นเอ่อ มี street art นะก็คือเป็น เอ่อภาพนะที่เขาวาดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชมนะฮะแล้วก็รวมถึงอาจมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆให้เรา แวะซื้อแวะรับประทานได้วันนี้แดดค่อนข้างแรงมากนะ สามสิบแปดองศานะเช็คเมื่อกี้ สู้ไหมคะ สู้ไม่สู้ สู้ก็ได้ กี่ร้อยเมตรนะ
สามร้อย
สามร้อยนี่เราเพิ่งมาตัวเมืองเพชรบุรีครั้งแรกเนาะ
เขาบอกว่าให้เลี้ยวตรงนั้นน่ะตรงสีแดง
สีแดงโอเค อ่ะใช่ไหมชุมชนซอยตลาดริมน้ำนะฮะทุกคนตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะของ ระหว่างเดินทางไป สะพานใหญ่ นะครับ แดดตอนนี้แดดจริงๆไม่ใช่ stand-in นะทุกคนที่เราเดินมาก็คือจากวัดมหาธาตุนะครับ วันนี้พาน้องปลามา ลำบากทั่ว <laughs> ชุมชนซอยตลาดริมน้ำ นะฮะเพื่อนๆสามารถมากันได้นะ ผมก็มาครั้งแรก มี ตลาดสดริมน้ำนะ ถนน street art พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดพระพลาชัยแล้วก็สวนอนุสรณ์สุนทรภู่นี่ บรรยากาศนะก็ เรียกอะไรคือช่วงบ่ายโมงนะฮะ นี่ก็จะเห็นด้านข้างที่เพื่อนก็เห็นเขาเรียกว่าก็เป็น street art เนาะก็เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอิน ต่างๆนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวไปชมกันต่อ ก็สามารถเดินมาเที่ยวชมนะแล้วก็ ดูบรรยากาศ นะ จริงๆถามว่ามีอะไรไหมก็อาจจะ ในช่วงที่เขามีการ อะไรนักท่องเที่ยวมาก็น่าจะแบบมี บรรยากาศที่คลึกครื้นนะแต่วันนี้ผมมาก็คือ มาชม street art กำแพงเนี่ยก็คือจะมีแบบว่าภาพวาดนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ สวยๆนะสามารถถ่ายได้เลย เราไปกันต่อครับ นี่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับทุกคนเนี่ยตรงนี้ ก็ มี จุดทำบุญนะตรงนี้ด้วยแบบว่าปล่อยปลา มีก๋วยเตี๋ยวด้วย นะฮะ นี่ นี่เขาก็จะเขียนบอกแผนที่นะครับ เดินไปได้อีกนะฮะเพราะว่า บรรยากาศก็คือเย็นๆอยู่นะเพราะว่ามี เป็นเงานะฮะเงาของตึกก็ทำให้เราไม่ร้อน นะ เดี๋ยวไปชมอีกสักหน่อยก่อนแล้วก็ถ้ามีร้านข้างหน้าก็เดี๋ยวจะแวะทานอาหารแล้วถ้างั้นเดี๋ยวแวะกลับมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อกี้ ก็จะมีร้านค้าของขายนะ เพชรบุรีก็เป็นเมืองแห่งขนมหวานนะฮะของหวานต่างๆเนาะที่เขามา ขายกัน นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ฮะ เอาไม่ใช่ร้านข้าวแช่เหรอ อ๋อ นี่ไง ขออนุญาตนะครับ ข้าวแช่นะครับ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับที่บริเวณของซอยริมน้ำนะก็คือเราจะร้านค้าไม่ได้เปิดนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดอะไรช่วงไหนแต่ว่าผมแค่พาทุกคนมาดูบรรยากาศของ street art เนาะนี่อย่างที่เราเห็นตรงนี้ นี่ก็จะมีตลอดทางเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยง ไม่ใช่พักเที่ยง ช่วงบ่ายละแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนแล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ นี่ผมเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะ แต่ว่าต้มยำโบราณเดี๋ยวผมมาคนไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลืมถ่าย โอเคเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเนาะ โอเค กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว กินของคาวแล้วเราก็
ของหวาน
ของหวานนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะ เดินไปอีก เขาบอกว่ากี่เมตรนะสามร้อย สามร้อยจากสามร้อยเราจะเดินผ่านตลาดนะ ผ่านตลาดสด ของเพชรบุรีนะครับผมแล้วเราก็จะไปที่ร้าน
นะลอดช่องน้ำตาลข้น
ลอดช่องน้ำตาลข้นนะฮะเดี๋ยวเราไปชิมกันว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็มาครั้งแรกก็เดินหาร้าน แล้วก็ที่สำคัญคือตากแดดด้วย
อ่าร้อนมากเลย
แต่ผมไม่มีร่มนะดูดิ
ร้อน
โอเคได้จากข้อมูลจากคุณป้ามาอีกนะคือเราก็เดิน เดินมาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงนะเพราะเรา <laughs> ก็เดินนู่นตลาดที่เรามาอ่าทุกคนเดินมาตากแดดมานะ เข้ามานี่ก็เดี๋ยวจะเข้าตลาดอีกตลาดหนึ่งนะฮะ ดูกันต้องอร่อยแน่ๆเพราะว่าเราเดินหาไกล เราเดินหายาก
หน้าอย่างป่วยเนี่ย
ตากแดด เดินตากแดด เพราะว่าไปถึงร้านที่ไม่มีของขาย <laughs> น่าสงสาร โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ วัดมหาธาตุนะ แล้วเราก็จะเอารถนะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อกันที่วัดข่อยนะ วัดนี้ก็ค่อนข้างดังนะ หลังจากนั้นมีเวลาเหลือเราจะไปขึ้นเขาวังกัน สู้ไหม สู้หรือเปล่า
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกำลังใจให้ช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe หรือจะคอมเมนต์พูดคุยทักทาย หรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ช่องของเราด้วยก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Go with not เที่ยวกับนนท์ ทำมือสิเราจะไปที่น่าสนใจ จากเข้าไปทะเลไปเที่ยว